สวัสดีนักเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิธีการเย็บลายดอกไม้นะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็จะนิยมเย็บดอกไม้เนี่ยเป็นลายนี้นะคะ คือลายดอกเดซี่นั่นเองนะคะ ลักษณะเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นดอกไม้ให้เลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเย็บกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์อันแรกก็คือเป็นผ้านั่นเองนะคะ อันที่สองเป็นดินสอนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ กรรไกร นะคะ แล้วก็เป็นเข็มกับด้ายนั่นเองนะคะ เข็มกับด้ายใช้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้ด้ายเดี่ยวนะคะ ด้ายเดี่ยวก็คือด้ายเส้นหนึ่งเนี่ยยาวแล้วก็เส้นหนึ่งสั้นนะคะ เราจะผูกปมที่เส้น ยาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเนี่ยก็นำไม้บรรทัดกับดินสอนะคะ มาเขียนเครื่องหมายบวกเนี่ยลงบนผ้าได้เลยนะคะ ถ้าอยากทำดอกเล็กๆเนี่ยเราก็วาดเครื่องหมายบวกขนาดเล็กนะคะ ถ้าอยากทำดอกใหญ่ๆเนี่ยเราก็วาดเครื่องหมายบวกใหญ่ๆ อันนี้ตามความสมัครใจได้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราวาดเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็วาดเส้นทแยงมุมแบบในคลิปได้เลยนะคะ ก็วาดเส้นทแยงมุมเนี่ย2เส้นตัดกันนะคะ ทีนี้พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ รูปที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายดอกจันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยเราก็จะเริ่มจากตรงกลางนะคะ คือใช้เข็มเนี่ยแทงขึ้นที่ตรงกลาง แล้วก็แทงเข็มลงที่ตรงกลางเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาดึงด้ายไม่ต้องดึงด้ายจนสุดนะคะ ให้เหลือช่องเอาไว้แบบในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเนี่ยแทงขึ้นตรงปลายเส้นที่เราวาดไว้ หลังจากนั้นพอเอาห่วงด้ายเนี่ยค่ะ มาใส่อยู่ในเข็มนะคะ แล้วก็ดึง เวลาดึงอย่าดึงตึงมากนะคะ ไม่งั้นผ้าจะย่นค่ะ เมื่อเราดึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็แทงเข็มเนี่ยด้านนอกห่วงนะคะ เพื่อเป็นการล็อกห่วงให้อยู่นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเราก็ได้แล้ว1กลีบนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ วิธีการทำเนี่ยเดียวกันทุกกลีบเลยค่ะ แทงเข็มลงตรงกลางนะคะ แล้วก็เหลือด้ายเอาไว้นะคะ แทงเข็มขึ้นที่ ปลายเส้นของเรานะคะ เสร็จแล้วเอาด้ายที่เราเหลือที่เป็นห่วงเนี่ยมา ใส่ในเข็มนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ พอดึงขึ้นเสร็จเราก็แทงเข็มลงใกล้ๆห่วงนะคะ แต่ว่าให้อยู่ข้างนอกเพื่อเป็นการล็อกห่วงเอาไว้นะคะ เราก็จะทำวิธีเนี้ยไปจน ครบเส้นที่เราวาดเอาไว้ค่ะ ก็จะได้ลายดอกเดซี่เลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ดูครูนะคะ ครูก็จะเย็บให้จนเสร็จเลยนะคะ และเดี๋ยวดูขั้นตอนการเก็บนะคะ
เออดึงตึงไปอะ
พยายามอย่าให้ห่วงไอ้เส้นห่วงตรงนี้ค่ะ อย่าให้มันพลิกนะคะ จับให้ดีๆนะคะ